จะไปกลัวมัน
บูได้เลย
ตามมัน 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 นี่มันไม่ยอม
ได้เลยได้เหรอ
วันนั้นมันทำผมเจ็บแสบมากเลยทุกคนมัน
ดี
วัด กัน
มันรู้ตัว
เจ้าตีมา
ไม่รู้ได้เฮ้ดีมั้ยเอ๊ะดี แล้วก็ยียี ยีมือเปล่า มา
กูตีมา
มามาดิ
ทิ้งอ่ะ
มา
เฮ้ยหยุดนะ เฮ้ย
นั่นนี่ไปนั่นนี่ไป ก็หวัดดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผมก็พบกับช่องวัชพาหลอนครับผมก็วันนี้นะครับผมทุกคน ก็จะกลับไปหาคนบ้าครั้งอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนกลับไปแก้แค้นให้เพื่อนนั้นนะครับผมก็ วันนี้นะครับผมทุกคนตอนนี้เพื่อนนั้นก็ได้รออยู่ข้างหน้าแล้วนะเดี๋ยวผมอ่ะจะเข้าไปกับเพื่อนนั้นนะผมมากับเพื่อนนั้นนะครับผมทุกคนก็วัน ในคืนนี้นะทุกคนบอกเลยผมจะเอาคืนให้ได้นะไม่รู้ว่าเขาหลอนยาหรือเปล่านะผมคน เอคราวที่แล้วที่เพื่อนนั้นโดนทำร้ายนะคือได้รับบาดเจ็บนะตอนนี้กลับมาดีนะที่ไม่เป็นไรมากนะผมแล้วก็อย่างหนึ่งเขามีมีดไว้ตรงเอวด้วยนะเขาเก็บไว้ตลอดเวลาเก็บกับตัวนะครับผมทุกคน ก็นะผมยังไงฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็ฝากคลิปนี้นะทุกคน คือตอนเนี้ยพวกผมเดินทางมาเหนื่อยมากๆนะก็ พวกผมเนี่ยจะขึ้นไปหาเขานะตอนนี้ไม่รู้ว่าใครยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่าใครจะนอนอยู่ที่เดิมก็ได้นะผมวันเนี้ยพวกผมจะไปเอาคืนแน่แล้วก็ ตอนเนี้ยเพื่อนผมให้เพื่อนนันรออยู่ข้างหน้าแล้วทุกคนเดี๋ยวพวกผมอาจจะเข้าไปหาดูนะว่ายังอยู่หรือเปล่านะคนบ้าคลั่งคนนั้นนะเอางี้ทุกคนถ้าไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าทุกคนพร้อมกันแล้วก็ไปครับผม
ทุกคน
ไปครับผมทุกคนก็วันนี้
วันนี้เราจะกลับมาหา
กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ
ใช่
ผมผมกลับมาแก้ตัวนะผม
วันนี้เราจะมากับแก้ตัว กับไอ้คนนั้นนะทุกคน
ก็ กลับมาเอาคืนที่ทำเพื่อนนั้นได้รับบาดเจ็บนะ
ใช่ครับผมทุกคน
คือ ผมบอกเลยนะครับผม
ก็วันนี้เราจะมาแก้กันนะใช่ไหมเพื่อน
ใช่
เพราะวันนั้นมันได้
ผมไม่รู้ได้บอกว่าเขาน่ากลัวมากๆนะทุกคนผมไม่กล้าเข้าใกล้เลย
ใช่วันนั้นมันเอาไม้ไล่ตีผมนะจนผมได้รับบาดเจ็บวันเนี้ยผมจะมาแก้ขึ้นนะทุกคน
คือพวกผม เอาง่ายคือบุคคลนี้ไม่กล้าเข้าใกล้นะครับผม เข้าใกล้คืออันตรายนะ
ใช่ทุกคน ดูทุกคนดูมันดิมันมันเริ่มโตแล้วทุกคน ไปเพื่อนวัด
เป็นอย่างหนึ่งมืดมากทุกคนข้างหน้าแทบมองไม่เห็นเลยนะครับผม
เดี๋ยวเราก็ทืบมันเลยนะเพื่อนวัด
เดี๋ยวเราจะเอาคืนนะทุกคนคือวันนี้ผมมา
มาเอาคืนโดยเฉพาะ
ใช่
บอกเลยตรงๆทุกคน
ความจริงก็คือความจริงนะผม
ใช่ทุกคน
ไปเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปดูความ
วันนี้ผมผมผมแบบแค้นตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะทุกคน ตั้งแต่มันเอาไม้ตีผมนะทุกคนวันนี้ ผมจะไม่ยอมให้มันทำร้ายผมได้นะ นะครับผมทุกคน
เรามาคือนะเพราะว่า
นี่ผมถึมแล้วทุกคน
อย่างวันก็ ฝนตกด้วยทุกคน
ใช่
เดี๋ยวไม่มีโอกาสมาเลยตอนนี้คือ ไม่มีโอกาสมาแล้ว
ใช่ครับผม
เราจะกลับมาที่ครั้งหนึ่ง
นี่เรามาถึงกันแล้วนะครับผม นี่ ไหนมันอยู่ไหนวะทุกคน มันอยู่นี่ป๊อปหรือเปล่าวะ
รู้ป่ะ
ไม่รู้เพื่อน
ผมมาจริงๆด้วยทุกคนมา ดู
อยู่เพื่อนมันอยู่
ดู
นั่นเพื่อน เฮ้ย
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 เดี๋ยวเถอะ
ไปถือปะ
เฮ้ย你少爷们来啊
มันมันมีมันมีมีดมันมีมีด
啊！少爷们来，
เอาไม้ไม้ไม้
你没啥们来
มานะมาตะโกนมาเลยฮะ
啊！少爷们来啊！
มานะมาตะโกนมาเลย ฮะ
มันมีมีดมันมีมีด
来们们来，
เพื่อน
你没啥们来啊！
นี่มีบุ้งเนี่ย แล้วโจดอมคอนมีบุ้งเนี่ย
ปกติดอกมันมีพูดได้เนี่ย
我厉害的，来你没啥们来，没得打了，
ดอมา ดอมาฮานะมาอยู่สโกมข้อ
把干的呢？
บักขาไปเสิร์ฟเดี๋ยวสโกดอ
那是怪你没啥没来啊？
แค่วันนี้มีพูดได้เนี่ย
啊！
จากที่เพื่อน
นุกตีเนี่ยดอมา
不干的嘿，
ไปตีกันดอมาเดินให้บุกดีอะข้อ
哎是少爷们来，
หนูตีเดดอมอ่ะ
我的一大了，
ผมบอกมาให้ทิ้งให้ทิ้ง
นุกตีเนี่ยดอให้บุก
你是
มีดนะทุกคน
ดีอะข้อ
少的呢？
หนูตี
เดินมาฮานะมา
啊？
ทิ้งมีดดินะจีก็ทิ้งมีดดิ
อยู่สโกมข้อ
阿威，
ดอมาฮานะมาอยู่สโกดอ
把干的呢？哈？
บักขาไปเสิร์ฟ
那个关伢路一道，
ดอบ่แม่ก็สิยากว่า
啊？
ดอแม่ก็สิยากว่า
怪你没啥们来，
ดอชั่วโมงแล้วไปอยู่ได้ดอมีว่าก็
还是少点个？
กี่กี่กี่ทอดมีดแล้วเนี่ย
你给给把干那么那是少点个，你没啥们来？啊？啊？
วัดเอาไงดีวะ
มันดุมากนะไม่รู้เหมือนกันตอนนี้คือพูดพวกผมพูดแล้วเขาไม่ฟังเลยนะครับผม
你没啥们来，少点个。
แล้วทำไมสกูได้ให้สอบได้ตีป่ะ
เออหนึ่งบุกตาหนึ่งบุกตาไม่ไหวแล้วทุกคน
ยังไม่ดอกบุ๊กเยอะ
ไม่ไหวออกมาแล้ว
หนูก็ตีกว่านึ
是少对吧？一个没，
หนูก็ตีนะดอได้ให้บุ๊กดีบ่แม่
一个没把干的呢吧？还是少点个，
ดอมาห้านมาสกูมเขา
ใช่ได้ได้จริงก็ทิ้งมีดดิ กล้าปะล่ะ
少点个，
ทำไมดีวะทำไม
也得是少的对吧？
ทำไมดีวะ
ไม้แถวนี้มี
我这打了一打了，还是少点么来？
เจ๊ปะเจ๊ปะ
บุ๊กได้หรือแฮะเย้
วันนี้ผมจะมาแก้กันเลย
ไอ้เรียนกูมาฮะ ฮะ少点这个，
ทีเดียวเดี๋ยวบัวเลย
你是少对吧？
เขามาแค่แค่แค่วันให้ก็อยากให้ดีพอจะกับ
ใช่วันนั้นมันตีผมนะทุกคน
จะมา
มันตีผมแบบ
บอกว่า
来来，少一个，给了滚，给。
มาฝากก่อนใจเย็น มันมีทั้งไม้ทั้งมีดนะ
ดิ
ยกี้ท่อกิมีข้อ ไหนบูดูไหม
เอาเพื่อน
ชอเรียน
กิมีชู
ตีมัน
ท่อกิมี ท่อ
เห็นบูตา
นี่บู บูดได้ด้วยฮะ
เฮ้วะ
ตีมัน
อ่ะไป
ตีมันสามมันสาม
เฮ้วะ นี่กูนะ ฮะ ต่อยะฮะ
ดอ
ต่อยะฮะ
ดอนั่นบูได้ตะโกนข้อ
ฮะ ต่อยะฮะ
เพื่อนดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
โอ้
ต่อยะฮะ
ผมไปกินลื่น โอ้ทุกคนเมื่อกี้ผมเสียแล้ว
กี่ลูกเว้ยชอเรียนนี่
เดี๋ยว เออก็แวะกี่
ก็เวกี
ต่อยะฮะ
ก็แวะกี่เยอะ
ฮะฮะ
เออก็แวะกี่ชูก็แวะฮะ เคกูละห้าเคกูละห้าเข้ามาเกี่ยวแวะฮะ
ต่อยะ
ไปไปเพื่อนไปก่อน
ฮะ
ไอ้เกือบเคกูละห้าเข้ามาเดี๋ยวแวะฮะก่อนก็ ไหนบูเดี๋ยวฮะ อย่าจะบู
บูตายปูมั้ง
อย่าจะบูเยอะ
มาลึกตัวนะ เฮ้ยมาฮะ
เพื่อนมันล้มอ่ะเพื่อน
เฮ้วะเฮ้เฮ้
มันล้มอ่ะมันล้มอ่ะ
เฮ้วะไปรีนะเฮ้เฮ้ เฮ้
อุ้ย
เฮ้
มันมีมีดมันมีมีดมันมีมีด
กี่ท่อ
เฮ้วะเฮ้
จะท้อเลยนะเดี๋ยวคือเนี่ย
กี่ท่อ
เฮ้วะ
กี่ท่อ
เฮ้วะ เฮ้เฮ้
กี่ท่อชู
มันจะไม่ยอมนะครับผมทุกคน
กับแวะฮะ
เฮ้
กว่าชูกี่ท่อช่วยกับแวะฮะกว่าวะ
เฮ้วะเฮ้
อย่าตีญาบะอย่ามาหันมาอย่า
มัน
เฮ้
ตะโกนเนาะ
อยู่สิ่งยาปะ
เฮ้โดนตีนี่เฮ้ รู้ได้เลยได้เลยเนี่ยชอดีมันเล่ลี่ไม่ทราบมันเล่
บอกที่ไม่พอใจก็เข้ามานะทุกคน
ยายายบูได้เยอะ
เกแล้วก็เก
ยายบูได้เยอะ
หมด เพื่อนเอาไงดีเพื่อน มันมันจะไม่พอใจแล้ววะ
ไม่รู้อ่ะ
ขออีกเลยเนี่ยกลูกขอ
เฮ้ยมันจะไปเอามือ
แฮมอเยอะบ้าบีก็แฮแฮแฮตัวนี้ได้ไหมแฮแฮมอ
ไม่ไม่ไม่ ตีมันเพื่อนไปตีมันตีมัน ตีมันเพื่อนตีมัน ตีมันสามมัน ส่วนดิเพื่อน
มาฮะ
ส่วนมันดิรอเลย
ถือเขาได้
ขออีกเลยเนี่ยกลูกขอ
ส่วนมันเลยส่วนมันเลยตีมันโลคีโลคีโลคี
ขอ
ไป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 
ไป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 
ขอ
ไปครับ
ขอไปเลยวะ
ไม่เอาอะไรวะ เฮ้ยปืนปืนปืนเพื่อนปืน
ไปไปไป
ปืนปืนมันมันเอาปืนมาเว้ยเพื่อน
ไปไปไป
คนมันมีอาวุธอาวุธนะทุกคน ไม่รู้มันเอามาจากไหนนะ เป็นอาวุธปืนนะครับผมทุกคน ไม่รู้จะเอาไงดีด้วยนะทุกคน เฮ้ยมันนี่ดิ เป็นไรให้ดูมือดิ คนไม่รู้เพื่อนว่าเป็นไรนะ
โอ้มันแรงเยอะมากเพื่อนนั่น โหทุกคนดูดิ มือผมทุกคน โหเดียที่ไม่เข้าอ่ะ ตรงเนี้ยทุกคน มันมีจริงป่ะไม่รู้นะ
ไม่รู้มัน
จะรอดูว่า
โอ้ไม่ไหวกับมันแล้วทุกคน
เย้ไปบู เห็นมั้ย
เห็นมั้ย
เรียนเนี่ยโรบาขาดกลัวฮะ ฮะ โรบาขาดกลัวฮะ เรโรบาขาดกลัว
ไม่ได้แบบลี
ฮะ
ไม่ให้
ขี้เขาขี้
ได้แบบลี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีปืนวะ
ฮะ ฮะ
มาดิสัตว์ไม่ไหวแล้ว มันเหยียบอะไรวะ มันเหยียบอะไรข้างล่างวะ
โอ้ยวะ
ไปทุกคน เอาเอา เอา จื้อ จับมันดิเพื่อนจับมันดิ จับมัน อย่าไปกลัวมัน
บูดาเลย
ဟဲဘော တယ်ဟဲနော်နော်ဟဲ ဟဲဘောဟဲ ဘူဒါဟဲ
จับเอาไม้มันตีมันตีมัน มันมีมีดเข้าไปเลย
ဟဲ
หลังไม้ยาว ตีมัน
ဟဲ
เฮ้ยกันเราคิดว่า
สามมันสามมัน สามมัน สามมัน นี่มันไม่ยอม
ได้เลยได้เหรอ
วันนั้นมันทำผมเจ็บแสบมากเลยทุกคนมันมันซ้อมผมอะ วันนี้
ဟဲဘော
โอ้ยผมมันถือมีดตลอดเวลาเลย
ตีมัน ตีมันเลยพี่มัน
บูดาเลยฮะ
โลคีโลคี ตีมันตีมันตีมัน
บูดาเลยฮะ เฮ้ยวะ
ကဲတော့ကွယ်ကဲ
อย่ากี่บ้าอันนี้โย
ကဲ
ผมจะไม่กำง่ายๆนะทุกคน
มาเนี่ยต่อยกูกี่ยังยอป่ะ
ကဲ
ผมไม่ได้แก้แค้นนี่ผมไม่ยอมนะทุกคน สาม
โอ้ทุกคน
โหรูปไวมาก
哎呦，我的我我，บุกดาวว่าเชนอะไรฮะ บุกดา
อย่าบุกตา
บูเซอร์
มาดิ มาดิ มาดิ
เห็นมั้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
ฮะ บุกดา
ตีมันเลยตีมันเพื่อนตีมันเลย ตีมัน ตีมัน โอ้ คนคน ไป
ฮะ
เพื่อพี่ชายเพื่อพี่ชาย
มือตะเก๋
เพื่อแควนแควนแควนในหัว
กูอะไรตาลอไอ้ชอยมันแปล
แควนในหัว แควนในหัว นี่นี่
ฮะ
รอรอแป๊บนึงนะทุกคน
ไปเกิดดีเข้ามา
เอ็ดตีฮะ เอ็ดตี
เย้ดมู
ไปเรียนอะไรนั่นเลยชอตื้อเต้
บูดาเฮเนอร์มอนี่บูดาเฮเนอร์มอ
นี่อะไรตาลอชอยมันแปล
บูดาเฮเนอร์ บูดาเฮเนอร์ เนี่ยนะมีบูดาเฮเนอร์ บูดาเฮเนอร์มอ
เออ มาดิกี่บ่
bao nhiêu tí được mu mu đó là bây giờ
เจ๊ตาท่อว่าแต่ไหนวะ
บอกตาย เป็นตายแล้วทุกคน
แต่ละตีเราวิล
มันบอกกับพวกเราว่าตายเป็นตายมันสู้สู้ชีวิตนะทุกคน เราก็ไม่ถอยทุกคน ต่างคนต่างไม่ถอยตอนเนี้ย
ตาเลยตาเลยชอดี เฮ้บ่เฮ้
เป็นยังวะ
แม่โดตีเด้เฮ้
เฮดอที
เฮ้
เป็นยังวะเฮดอที
เฮ้บ่
เฮดนอทีมั้
เฮ้ เฮ้บ่ มูดเฮ้
เดี๋ยวอยู่บู
เฮ้บ่
เดี๋ยวเฮวะ
ตาเลยตาเลยเฮ้ยาลูกยา
เดี๋ยวเฮโลมั้
แล้วมาติตาน้องมี
เดี๋ยวบุกได้เฮโลมั้
เฮ้ เฮ้บ่เฮ้
เอาไงดี
แม่โดบ้าเชเลยเฮ้
นี่กีท่อมีกี่
เฮ้
กีท่อมีกี่
จะทอมีบ้า
กีท่อมีกี่
ไอ้ทอมมีมอ
มีเนี่ยจะว่าบ้าติ๊กกันเนี่ยวิ
มาดิ
ดอนนี่กีท่อ
บอล
ได้ชอ
มีชูกี่
บอลคนใดคนหนึ่งอะ
ได้ชอยาลีไม่ตามมัน
ดอนนี่กีท่อ
ต้อง
แล้วฮะ
มีชูกี่
เคลียร์อย่างนี้
ดอนนี่กีท่อมีชู
ฮะ
กี่มั้
แล้ว
เอามาเพื่อนเอาดิเอาเลย
เออ
เอาเลย
ไอ้นั่น ไม้มันยาวเพื่อนนั่น มันชื่อไม้ยาวนะเพื่อนนั่นระวัง
เฮ้ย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 
เฮ้ยมาดิวะ เฮ้ยขี้กาวะเดี๋ยวนะ
ใจเย็นนะ มาดิสองหนึ่งมาดิก็มาสองหนึ่งก็มา
รู้ในการหรอวะ รู้ในการเนี่ย
หัว
มันจะวัดเชือกไม้ครับผม
มาดิ
แหมมั้
มาดิสองหนึ่งว้าว
มาดิ
หัว
แหมมั้
ไอ้ชอเต้เต้ชอดี
เว้ยโอเคกันเนาะ
เฮ้บ่เฮ้
มาดิเพื่อน
เฮ้ เฮ้บ่
กลัวแล้วเพื่อนกลัวแล้ว
เฮ้
มาดิ
ตาเลยตาเลยชอดีมันเฮ้
เพื่อนเอา จัดการมัน
นี่กีท่อมีชูกี่กีท่อมีเดือแฮดไหม
เฮ้บ่ เฮ้ เฮ้
กี่ทอมีมอ
จะชอบมีบ้าตาไหนอยู่มีไหนไปยังบ้าตีตะคอ
ตอนนี้กีท่อมี
ผม
เนี่ยชอดีมันแล้ว
ชูกี่ไว้แฮหรือเปล่า ไว้แฮกีชอวันนี้กีท่อมีชูกี่
ผมคุยกับมันดีๆนะทุกคน
กีท่อมีชูกี่ไว้กีชอหรือเปล่า
ตาเลยตาเลยเนี่ยชอดีมันแล้ว
อ๋อ เนาะ ฟังก่อนก็ได้ในกีท่อมีชูกี่ไว้แฮกีชออะไรหรือเปล่า
มีนี่หรือเปล่าบอยอยู่
กิมี
เด็กกี่ทอมีชั่วโมงผมบอยมันกลับไปนอนนะพวกผมจะได้กลับเดินทางกลับ
กีกิมีชูเอ็กก็ไว้เลยเหรอ
มีหรือเปล่า
อีไปไว้ไปตีดิ
เนี่ยชอดีတော့
อีไปไว้ไปตีดิ
ทิ้งไม้แล้วทุกคนตอนนี้ทิ้งไม้แล้ว
อี
ผมดีรอกี่โมง
ไว้ชีชาหรือเปล่า ไปดินอกที
ตอนนี้กี่วะ
วัด กัน
มันรู้ตัว
เฮ้ยวะ
โอ้ทุกคนมันไหวพริบดีมาก
ไม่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 เนี่ย ตีมัน เห็นปะ
เอ๊ะ
มาดิ
เฮ้ยวะฮะ
มาดิ สองหนึ่งก่อนวะ
เอ๊ะ พี่อาโดเว็บดีป่ะ
เอาเดี๋ยวนะนี่เพื่อน กลัวอะไรวะเรามีไม้สองไม้อะ
เว็บดีป่ะ
เฮ้เฮ้เฮ้ตัวตัวบ้านเลือดตัวท้องนี่เฮ้ เฮ้ เฮ้บ่เฮ้ เฮ้เฮ้
เฮ้ย เอ็นดูกี่ป่ะ
เฮ้
มาดิ มาดิ
เอ็นดูกี่ป่ะอยู่ได้กี่ป่ะ
เฮ้ เฮ้บ่เฮ้มุดอะไรเฮ้ มุดอะไรเฮ้นุ่ม
เฮ้ย
เฮ้ อู้ได้เลยได้เลยเฮ้
เอ๊ะ
เฮ้
มันไม่ถอยว่ะทุกคน มาดิ
เฮ้บ่
มาดิมึงก็เข้ามาดิ เดี๋ยวกูไม่หนีแน่วันเนี้ย
ไม่รู้ว่าสู้สุดใจอ่ะ
เฮ้ เฮ้บ่เฮ้ ไปลีนะเฮ้ บ่อยู่เฮ้ เฮ้
มาดิ
เฮ้บ่
ทุกคน
เฮ้
ตอนนี้ไม้เละหมดเลยนะผม
เฮ้บ่
อยู่กูจี้เอ๊ะ
มาดิ
เฮ้
เอ๊ะ
มาดิ
อยู่กูจี้เลยเอ๊ะ
มือเปล่าวะมือเปล่าวะ
เฮ้
มือเปล่าได้มือเปล่าได้
เฮ้
เรือ
你不带我地吗？
มือได้เด้อเฮ้ยีมั้งเอ๊ะยี
เก็บอะเฮ้
แล้วก็ยียี
เฮ้
ยีมือเปล่า
หมูเป้า
มา
กูตีมั้
มามาดิ
ทิ้งอ่ะ
มา โอ้โอ้
อ๋อ เฮ้ยหยุดนะ เฮ้ย
คนนั้นหนีไปคนนั้นหนีไป
ไปแล้วกลับกันดีกว่าเพื่อน
ไปแรงมันเยอะจัดไปคนนั้น
ไปกลับดีกว่า
ไป
ไปดีกว่า
ไป แรงมันเยอะจัด
คลิปนี้ก็ จบคลิปเพียงแค่นี้นะทุกคนรอรอรับชมกันคลิปหน้าครับผม
ไป
สวัสดีนะครับทุกคน